ต่างๆเอง ส่วน จี พี เอส ตัวเนี้ย
อันนี้เป็นเป็นไฟแสดงสถานะ
อีกตัวหนึ่ง ไอไอ จี พี เอส ตัวเนี้ยมันจะส่งสัญญาณผ่านพวกเนี้ยค่าไฟค่าแบตเตอรี่ค่าอะไรเข้าไปอะไร เป็น Data เพื่ออะไร
อันนี้
ส่งกลับ พวกนี้มันสามารถจะอะไร มันก็เป็นตรงนู้น
ไอตัวนี้เป็นตัวรับส่ง Data ครับข้อมูลจากจากจากโน้ตบุ๊กขึ้นมาครับ
เนี่ยมันก็ไปตัวนู้น ไอ้ ดี เจ ไอ ตัวเนี้ยก็ไปแผนที่ เพราะฉะนั้น นอกจากคุมด้วย Futaba แล้วเนี่ย
ไม่รู้สวัสดีครับหัวหน้า
เขาเรียก บินโดย
เรือแผนที่เนี่ยจากแผนที่
waypoint โดยแผนที่ automatic ตัวนี้ถึงแพง ตัวนี้ถึงทั้งหมดเกือบแสนใช่ไหม
แสนแสนหนึ่งค่ะ
ตัว waypoint แปดหมื่นตัว autopilot ธรรมดาที่บินกันอยู่เนี่ยที่นารายณ์กำลังบินเนี่ยสี่หมื่น เพราะว่ามันมี waypoint ไอ้มันมัน waypoint ไม่มีแต่มันบินกลับได้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ชุดเนี้ยคือหงอคง ดี เจ ไอ รุ่นหงอคงหมูคงนั่นแหละแล้วก็ไปดูแผนที่